ครับผมนายวิเชียรบุญมีอยู่ตำบลสะแตงใช้นี่มา4 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ได้ผลจริงๆครับ
ครับ
ไม่เชื่อลองดู
อ่า ครับวันนี้เรามาลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาเยี่ยมเกษตรกรที่ ใช้ผลิตภัณฑ์โปรเจส ซึ่งเป็นท่านแรกเลยนะครับที่ใช้ใช่ไหมครับพี่กุ้ง
เจ้าแรกเลยที่เมื่อประมาณ4
นั่นแหละ
ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้ว
ครับ ก็คือ
ลุง เอาผลิตภัณฑ์โปรเจสมาใช้เนี่ยโดยการฟังวิทยุ
ครับ
จากดีเจกุ้งนะ
ครับครับ
ตอนนั้นเนี่ยข้าวเป็นยังไงถึงฟังคลื่นวิทยุเจอแล้วก็ได้เอามาใช้เนี่ยครับ
อากาศช่วงนั้นมันเริ่มหนาว ทีนี้ข้าวก็ เริ่มจะออกแล้ว
อ่า
ทีนี้ทางดีเจก็บอกว่า หนาวไม่กลัว
อ่า
ออกได้
อ่า
ร้อนก็ไม่กลัวก็ออกได้ผมก็ ข้าวจะกำลังจะออก
ครับ
ลองดูดิ
อ่า
เอามาลองก็ได้ผลแล้ว
ก็คือ พอเราฟังวิทยุแล้วเนี่ย ชอบใจคำพูดของดีเจกุ้งใช่ไหม
ครับเข้าใจ
แล้วก็ข้าวลุงก็มีปัญหาด้วย
ครับ
นะครับ
ก็เลยเอามาลองดูก็ได้ผล
อ่า พี่กุ้งแล้วพอลุงใช้ หลังจากที่ฟังรายการวิทยุเอาไปใช้เนี่ยครับลุงได้โทรไปบอกว่าใช้แล้วเนี่ยข้าวเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหม
คือผมเองก็จะโทรหาลุงอยู่เรื่อยๆว่าข้าวเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างก็คือบางทีจังหวะผมไม่ได้โทรลุงก็จะโทรหา
อ่า
สั่ง
ครับ
ก็คือส่งมา ตลอดเวลาเกือบ4 ปีทีนี้ลุงบอกว่ามันมีอยู่แปลงหนึ่ง17-18
ครับ
ไร่เนี่ย
อ่า
ได้ถึง24-25 เกวียน ไอเราฟังแล้วคือแถวพิโลกแถวพิจิตรมันยังไม่เคยมีลักษณะอย่างนี้
ครับ
ซึ่ง18 ไร่ได้25 เกวียนน่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ต้องมาดูกัน
อ่า
ที่เราไปเห็นที่กำลังเกี่ยว
ครับ
มาดูได้เลย แล้วหน้าที่แล้วนี้
อย่างนี้
แปลงนี้15 ไร่ผมเลือกไป20 แปลง
ลุงบอกว่าแปลงนี้15 ไร่
ครับ
เกี่ยวไปแล้วเนี่ยได้ถึง20 เกวียน
ครับ
นะครับหลังจากที่เรามั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วลุง ถามแปลงเนี่ยครับแปลง2แปลงเนาะ ถาม2แปลงที่เราใช้มาเนี่ยครับเรานำผลิตภัณฑ์โปรเจกต์มาใช้ช่วงไหนบ้างครับ
ก็ช่วงตั้งแต่ ที่ยาคุมแล้วก็ ก้อนจะบานปุ๋ยฉีดทนหนึ่ง
ครับ
พอข้าวเริ่มท้องก็ ฉีดคนหนึ่ง
ฉีดอีกคนหนึ่ง
พอข้าวออกรวง
ครับ
กลมแล้วก็ฉีดอีกคนคนสุดท้าย
อ่าครับ
ฉีดครับคน
ฉีดตามระยะที่เราเคยทำนาทุกครั้งมาเลยอะเนาะ
ครับครับ
ผมถามในเรื่องของการใช้ยาคุมฆ่าหญ้า เราใช้ผลิตภัณฑ์โปรเจสเอามาผสมร่วมกับคุมฆ่าหญ้าโดยใช้โปรเจสจัตโก้และโปรเจสคิดนี่ชุดนี้ข้าวเล็กนะครับ
ครับ
ผสมยาคุมฆ่าหญ้าแล้วเนี่ยใช้ดียังไงบ้างครับ
ไอ้ดีก็ข้าวมันก็งอกดีมัน ออกรากดีอ่ะ
อ่า
ครับ
ลุงก็บอกว่าข้าวงอกดีรากออกดีเหมือนกับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่เอาผลิตภัณฑ์โปรเจสไปใช้ในช่วงระยะยาคุมฆ่าหญ้านะโตเร็วไหมครับช่วงเล็ก
โตเร็วโตเร็ว
แตกหนอโตดีเลยเนาะ
ครับรากออกดีโตเร็วแน่
อ่า โดยที่หญ้าเนี่ยไม่ฟื้น หญ้าก็คือยาคุมก็ทำงานคุมหญ้าอยู่ปกติ
ธรรมดา ปกติ
ตัวผลิตภัณฑ์โปรเจสตัวนี้ก็คือมาเร่งทำให้เฉพาะข้าวเราเนี่ยโตขึ้น
ครับ ครับ
นะครับไม่เกี่ยวกับหญ้าเลย
ไม่เกี่ยว
แสดงว่าแยกหน้าที่ทำงานกันโดยชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือจากที่พี่กุ้งแนะนำก็คือช่วงก่อนหว่านปุ๋ยรอบแรกเนาะ
ครับ
ครับ
ลุงฉีดช่วงนี้แล้วเป็นยังไงบ้างก่อนหว่านปุ๋ยเนี่ย
โอ้โห ดี
ครับ
ที่ข้าวบอกว่านปุ๋ยไปแล้วกินปุ๋ยดีเพราะรากเขาออกดีอ่ะ
อ๋อ
รากออกดี
ครับ
มันก็ทำให้ ต้นเจริญเติบโตได้ดีหน่อย
อืม ครับ
ครับ
อ๋อก็คือตามที่พี่กุ้งบอกนะครับก็คือไปช่วยกระตุ้นรากให้หาอาหารเนาะ
ครับ
ก่อนที่เราจะหว่านปุ๋ยข้าวหาอาหารแตกรากออกมาใหม่ได้ขาวดีแล้วเนี่ยเมื่อเราหว่านปุ๋ยเข้าไปปุ๊บข้าวก็จะกินปุ๋ยได้ดี
ครับ
ข้าวก็จะมีการแตกรากแตกกอ
ครับ
เนาะที่ดีขึ้น แล้วลุงครับข้าวเขียวเนี่ยเขียวดีเขียวทนเขียวนานไหม
นานเกี่ยวนาน
เขียวทนเลยนะ
ครับคือเรียกว่าข้าวมันจะไม่พอหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วมันจะไม่แดงเหมือนที่เราไม่เคยใช้นะ
อ๋อ
พอแต่ก่อนนี้พอวานปุ๋ยพอหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วข้าวมันจะ เริ่มแดง
ข้าวแดงใบเหลือง
ใบเหลือง
เนาะ
อืม
ครับ
แต่ตัวนี้เขียวทนเขียวทนเขียวนานแล้วเขียวใบตั้งด้วย
ครับ ครับ
นะครับเขียวใบใหญ่ใบตั้งแปลงเนี้ยมีปัญหายังไงเมื่อก่อนจากที่เราเคยเจอตัวเนี้ย
มันก็มีปัญหาที่ว่ามันไม่เขียวไม่งาม
อ่า
เพราะทำไปแล้ว เหมือนรากมันจะออกดำๆไม่แตกรากไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ถามในเรื่องของความประหยัดปุ๋ยตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของการประหยัดปุ๋ยได้ไหม
ได้ ธรรมดา ธรรมดามันไม่ตรงไหนไม่งามเราก็จะต้องไปใส่เรื่อยเอง
ครับ อ่า
ทีนี้พอใช้นี่ มันไม่ต้องไปใส่อย่างนั้นใส่ทีเดียวจบเลย
ครับ จบเลย
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าปุ๋ยเราไม่เปลือง
ไม่เปลือง
เนาะแล้วก็ในเรื่องของศัตรูพืชพวกหนอนพวกโรคเนี่ย รู้สึกว่ามันฟุ่มเฟือยยาไหมหรือใช้ยาน้อยลง
น้อยลงน้อยลง
ใช้ยาน้อยลงด้วย
ครับเรื่องอย่างนี้ไม่เป็นอะไรผมก็แทบจะไม่ต้องใส่เลย
อ๋อ ก็แสดงว่าจากที่ลุงทำมาแล้วเนี่ยเห็นชัดๆเลยก็คือประหยัดปุ๋ย
ครับ
ประหยัดยาหนอนประหยัดยาโรค ใช่ไหมครับ
มัน ทำให้ต้นแข็งเรารู้ดูต้นเนื้อ
แล้วต้นแข็งด้วยแล้วช่วงที่ข้าวเจอปัญหาหนาวเนี่ยครับ
ว่าแข็ง
โดยสภาพปกติแปลงข้างๆแปลงอื่นๆเนี่ยเขามีสภาพเป็นยังไงบ้างเมื่อเขาเจอหนาว
เขาก็มีเหลืองๆเหมือนกันเราเจอหนาวเจอลม
อ่า
ใบเขาจะเริ่มเหลืองๆแดงๆ
ใบเหลืองใบแดง
ครับ เพราะมันจะแดงที่ลมมือก็ไม่รู้นะที่
ครับ
เจออากาศหนาวเขา
แต่ของเรานี่แก้ได้ไม่แดง
จะได้ไม่แดง
ใบเขียวในสภาพที่เจอหนาวจัดเนี่ยนะ
ครับ
ก็แสดงว่าตัวเนี้ยทนหนาวทนร้อนอย่างที่พี่ดีเจกุ้งบอกว่าได้
ครับ ที่ผมซื้อลองเนี่ย ฟังเดี๋ยวนั้นก็เลยโทรเดี๋ยวนั้นเลยก็
ผมออกอากาศได้3 วันถ้าจำไม่ผิดเลย
ครับ ครับ
3 วันแท้ๆแล้วลุงก็จังหวะเหมือนว่าจังหวะออกไปนาหรือไง
เจอปัญหาพอดี
ไปนามา
ไปเปิดเป็นยุคเจอพอดี
เจอพอดีเปิดฟังวิทยุตอนเย็น
อ่า
แล้วรุ่งขึ้นลุงก็สั่งเลยเหมือนกันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
ครับ
เจอพอดี
แล้วก็ได้ผลด้วยเนาะ
แล้วก็ยาวมาตลอดเวลา4
ได้ผล
ปี
ก็เข้าหลังออกหมดก็ออกดีนะไม่ชักไม่งานไม่อะไร
ครับ อ่า
ออกดีเลย
สอบถามในเรื่องของการใช้ชุดข้าวใหญ่นะครับ XL และ Kidney นะครับสองตัวเนี้ยเราเอามาใช้ช่วงข้าวท้องเนาะ
ครับ
ลุงก็มาฉีดก่อนหว่านปุ๋ยเหมือนเดิม
ครับ
พอเราฉีดไปแล้วเนี่ยช่วงข้าวท้องอ่ะมันทำให้ช่วยให้ข้าวออกรวงได้ดียังไงบ้างครับ
มันโอโรดีมันไม่งันไม่อะไร แล้วต้นใบเนี่ยมันจะเขียวอยู่
อืม
ไม่แดงไม่เหลือง
ครับ อ่ารวงเนี่ยเป็นยังไงรวงออกยาวสวยไหม
สวยมันทำเหมือนรวงมันยืดเหมือนมันออก
อ่า
ไม่หดไม่อะไร
อืม
ออกรวงดี
ออกรวงก็ดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่ลุงบอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือได้ข้าวเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย
ครับได้เยอะขึ้นกว่าเดิม
อ่า อ่า
ก็
ฉีดครั้งสุดท้ายนี่คือตอนไหนนะครับ
ตอนพอเริ่มรวงก้มเริ่มเป็นน้ำนม
อ่า
นั่นก็ฉีดครั้งสุดท้าย
อ๋อฉีดครั้งสุดท้ายเลย
ครับ
ชุดนี้นี่ลุงเอามาฉีดได้กี่ไร่
เดี๋ยวนี้ฉีด50 ไร่
อ่า ก็คือคู่เนี้ยสองขวดนี่ฉีดได้เนื้อที่รวมแล้วเนี่ยคือ50ไร่
ครับ
นะครับประหยัดเนาะ
ประหยัด
อ่า
1,000 กว่าบาท
อ่า
คิดแล้วไร่หนึ่ง50-60 บาท60 กว่าบาท
อืมอ่า
ไม่แพง
ลุงคิดให้ดูเรียบร้อยเลยว่าไม่แพงไร่ละ50-60
ครับ
บาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็เราไม่ฟุ่มเฟือยในเรื่องยาหนอนยาเพลี้ยยาโรคเนาะ
ไม่ค่อยได้ใส่เลย
ปุ๋ยก็น้อยลง
บ่อยน้อยลง
แถมข้าวได้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก
ครับ เนี่ยดูได้เลยนะเป็นอะไรใบข้าวใบสวยด้วย
อ่า ครับ
นี่ผมไม่ได้ฉีดยามา ตั้งแต่ นี่ก็เป็นเดือนแล้วไม่ได้ฉีดเลย
อ๋อเว้น
ไม่ฉีดเลย
การฉีดยามาร่วมเดือนแล้วทั้งที่ทั้งที่เพิ่งผ่านหนาวมาได้ไม่กี่วันเองนะ <laughs> ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย
แต่งตัว ครับ ไม่ฉีดเลย
อ่า อ่า
ดูสภาพเขาใช้ได้
ครับ
ได้ดีเลย นี่ใช้มา4 ปีแล้วเนี่ย
ลุงใช้4 ปีแล้วนะ
ครับ
เนี่ยครับคือคำยืนยันของลุงวิเชียรนะครับ
ครับ
ที่เอามาใช้ร่วม4 ปีแล้วมาคุยให้ฟังว่าสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวให้ลุงวิเชียรช่วยแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหา ทำข้าวแล้วเนี่ยเจอปัญหาแบบเราเนี่ยเอาตัวนี้มาแก้ไขได้ดียังไงช่วยแนะนำให้หน่อยครับ
ก็ลองเอามาใช้ดูได้เนี่ย ไอ้
ของโปรเจกต์เนี่ยนะ
ของโปรเจกต์เนี่ย มาใช้ได้เลยเพราะว่ามันได้ผลจริงๆลองมาใช้ได้เพราะว่าผมใช้แล้วมันได้ผลดี
ครับ อ่านะครับ
เนี่ยผมทำมาแล้วเนี่ยขนาด15 ไร่ผมได้20 เกวียนได้นอนไหม
โอ้
นาบ้านไปถามได้เลยนาบ้านกำลังเกี่ยวละ18 ไร่ผมกะว่าจะไปเก็บให้เสร็จผมว่า ไม่ต่ำกว่า25 เกวียนจะเกินเท่าไหร่ไม่รู้
อืม
พอเกี่ยวไป9
อ่า
ไร่ได้ไปแล้ว14 เกวียนกว่าแล้ว
เอาละครับ
ครับ9 ไร่
แปลงตะกี้ที่เราไปดูมาเนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ ไปเยอะขนาดนั้นเลย คาดการณ์ไว้ว่ายังไงเนี่ยได้ข้าวเยอะ
ไม่ต่ำกว่า25 เกวียน
ไม่ต่ำกว่า25เกวียน
ไม่ต่ำ
ครับ โอ้ นี่คือคำยืนยันของผู้ใช้เองโดยตรงนะครับ
มาเจอมาดูได้เลย
อ่า
มาดูแล้วมาถามรถเข็นได้เลย
ครับ
ของที่
ลุงวิเชียรนี่หว่านวันเดียวกันไหมครับ
วันเดียวกัน
แปลงสองแปลงนี่คือหว่านวันเดียวกันเลย โอ้แต่ก็
นี่ของน้องสาว
แตกต่างกันเลย
อ๋อของซ้ายมือนี่คือ
ไม่ได้ใช้
ของน้องสาวลุง
ครับ
อ๋อ นี่เห็นความชัดเจนแตกต่างเลยเนาะ
ครับ
เขียวนวล
ของลุงนี่เสมอเปรี้ยเลย
ไม่งาม
ข้าวใบใหญ่แล้ว
เออข้างล่างนี่สวย
ก็ ใบตั้ง
งาม
ข้างล่าง
เสียง
ล่างสวยกันนี้นะ
ครับ
สวยกันนี้ข้างล่าง
โอ้
อ๋อ
ถนนสวยกว่า ที่แปลงหนึ่งมันเสร็จทั้งหมด
ขอบคุณลุงวิเชียรนะครับที่วันนี้
ครับ
มาบอกเล่าประสบการณ์จากที่เราลงมาเยี่ยมเยียนนะครับเป็นรายแรกของจังหวัดสุพรรณบุรีที่เอาผลิตภัณฑ์โปรเจกต์เนี่ยมาใช้นะครับวันนี้เราก็มาติดตาม ให้ชมให้ฟังแล้วว่าใช้แล้วดียังไงนะครับขอบคุณลุงวิเชียรมากครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อืม